18เจอกันนะคะ ถ้าคิดถึงอีหล่ากับพ่อจ๋าก็เข้ามานะคะ สบายดีพี่น้องฟังสายเด้อจ้า
เอ๊ะ ได้ว่าละเรียกล่ะ
สบายดี เก่งแห้งค่ะพี่น้องมาแต่งตาให้มันมี2
ได้อยู่ได้หลายปันใด
วันแล้ว
แม่พ่อเอาสองตัวแม่
อันนี้รับ พันบาท
เอาได้บ่นั่น
ได้ไอ้ยิ่งซื้อให้ก็บอกบอก
ยายกินได้บ่เนี่ย
บอก เด็กผู้เอกจะไม่ยิง500แต่ว่าเขาจะว่าเขาจะตายเครื่อง ก็เลยว่าเอาได้ไปซื้อตั้งบาทได้500 บาท
แม่ลืมอันตัดบนเนี้ยเอาบนแต่ว่าตัวนี้ว่าเอาแม่ว่าเอาแม่ก็ได้ซ้ำ
ไม่ได้ออกจะไหนนี่
มันออก79เลขไอ้เบต้าน่ะ9 976เลขเบต้าจำน่ะ วันนี้นี่เจ้าของได้ซื้อได้3ตัวแล้วว่าเอา97เอาแต่67
เอาหัวกับเก้ากับตัวเดียวกันแล้วเอี้ย
กันลากันยังมาว่าได้เอาเนี่ย
โอ้ย อาจารย์น็อตมันดังอีกแล้วเนาะมันบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ให้ติด9ออก
บอกจะนอนได้พวกแล้วว่าได้สอนแม่
รู้แต่ของมันสั่นคือน้ำจะยิงแล้ว
79
แต่เสียดายลานจำไปแล้วออกมาได้เอามาได้
เนี่ยมันก็ไม่ได้หลายตัวได้ไหมเนี่ย
แต่ลาแต่ว่าบ่ตา
อ๋อ18 19วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้17อ๋อก็พรุ่งนี้ไงลูกก็18 19ก็ถูกแล้วไงคะ18 19มีกลุ่มปิด
ห้ามอะไร
พี่กะทำไมลิ้นยาวจัง
ผีกะจะเป็นลิ้นยาวๆเลียตามใบหน้าร่างกายและจะให้เป็นสาว
ติดขนตา ขนตาอยู่ไหน ขนตาอยู่ไหน
ไม่ใช่อีกกล่องนึง
เรียกว่าเป็นแค่
กล่องขาวไม่มี มันมีกระเพราไหม ขายกระเพรา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ หน้าไลฟ์อะไรคะ นี้คือผู้บอกอีลา อะไรนะคะ อ๋อร้องได้แล้วค่ะลืมพูดซิปร้องได้แล้วค่ะ ถ้าคุณมาร้องเพลงนะแทนแดนนะคะ โอ้ก็ซ้ำเชย น้องยังบ่เคยหักไผ อยากแต่ทางอายมันหลอกวันนี้มาฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนี้ ลืมหูซิบลองได้แล้วค่ ลำดวนก็ลองได้แล้วค่ะแต่ยังไม่ลอง
อะไรนะ
ลำดวน ขอสามเช
น้องยังบ่เคยหักใคร ย้อนใจพังอายมาหลอกให้เฮาโทลางหากอายหักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยของอายแต่อย่ารู้ความเหือน
เซอร์ไพรส์พ่อจ๋าเราไม่บอกพ่อจ๋า
ไม่ได้ออกแต่ตำเบิดหากาบ่เคยสั่นแล้วให้มาเอาแนวจับแม่
ไม่หา นะ แล
โอ้ย้
ว
เดี๋ยวนะ
ได้
อายทาปากเองสวยมากเลย ทาปากเอง
บอก ซื้อในว่าฝาอีหลายเด้อผมได้ซื้อมาค่ะตัวนี้นะคะใช้ตัวนี้นะคะ
มันของป้าบัวเลย หอมเผือกมากเลยนะคะ
หอมแตงกวาหอมเผือก
เผือก
แต่แรกเขาคือภาษาเขา <laughs> ติดตามขอบคุณค่ะ อย่าฟัง เพลงอะไร เอาคือมาจากกะจี โอ้
อันนี้ไม่เหนอะหนะนะคะมันไม่เหนียว เกลี่ยง่าย ไม่ติดขนนะคะ ใครอยากขี้ตาแลขาวก็ใช้เลยนะคะ
รักอันเขาเองนอนหลับในแบบรักงานไหนพวก
ไม่เหนียวเหนอะหนะเกลี่ยง่ายสบาย เวลาเหงื่อออกเขาก็จะ ไม่เหนอะหนะนะคะจะดีดีมาก ดีมากเยี่ยมรีวิวก่อน กินเหล้ามา3 วันแล้วนะเพื่อนกิน3 เดือน3 ปีแล้วจะดีไหม
เอาเฮีย
โอ้ยตายแล้วลูกสาวแม่
สับนะ ขนตาหายอีกแล้วโอ้ อันนี้ขนตาหนูเอามาทิ้งไว้กับมามีนี่หนูไม่เอาไปเลย
มันมีใช้ไหมล่ะ
นี่ไง
ใช้ได้นะ
มันสั้นนี้
ไม่สั้นค่ะ กินเหล้ามา3 วันแล้วนะเพื่อน
อีก3 เดือน3 ปีจะดีไหม ขอเงินซื้อเบียร์หน่อยเป็นไร เรียกเบียร์ช้างลีโอไทยมันเข้าทีเอาจังสี่ น้อเซียวอีกจักบก
โอ้ย แต่ละเพลง
อุ๊ยเพลงฝรั่งมา พี่น้องขาเพลงฝรั่งมาแล้วค่ะ ขอปิดไลฟ์นะคะ